โอ้ย
โมนาไม่ดูอะไรค่ะโมนาเมื่อกี้ปิดตาเลย
I'm so sorry I'm so sorry ทุกคน sorry ขอโทษ
ทำไมอย่างนี้เนี่ยคุยกันกับโมนาไม่ใส่กระโปรงไอ้ยาไอ้มากไอ้ยา
โมนาอย่าแซว
ฮะ
โมนาอย่าแซวห้ามแซว
ทำแซว
รู้จักคำว่าแซวไหมครับแปลว่าอะไร
ไม่รู้
แซวแปลว่าแกล้งแกล้งแบบเมื่อกี้ห้ามแกล้ง
ช่วงนี้จริงๆภาษาไทยเย่ลงโมนาภาษาไทยจริงๆเย่ลงโมนาไม่รู้เขาพูดอะไร
แล้ววันนี้กินอะไรมาครับ
กินหมูหมูที่นี่คืออะไรหมูที่นี่
เอว อะไรคืออะไรอ่ะสันในเนื้อน่องน่องไม่รู้
มันนี่พูดอะไร
ขาหมู
สามหมู
ซี่โครงซี่โครงหนังหมู
แบบ
หมูสามชั้น
ซี่โครง
ซี่โครงอ๋อซี่โครง
สอมซี่โครงอ๋อไม่ใช่สอมซุปซี่โครงหมูใช่ Rib pork rib pork.
อร่อยไหม
Oh
อร่อยไหมครับ
my God. Thank you, Vanessa. Love you. Thank you. <laughs> Have to do like this. Family ต้องทำอย่างนี้ เพราะฉะนั้นต้องใส่เสื้อผ้าเซ็กซี่แล้วก็อย่างนี้ <laughs> อย่าให้ดูแต่ไม่ให้ดูทั้งหมด <laughs> รู้ไหม มันนี่ละ Thank you วันนี้ทำงานสู้ๆหรือเปล่า ยิ้ม โอลาฟ
ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่
ค่ะตัวนี้กี่โมง
อ่าหนึ่งทุ่มครับ เอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
หนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มน้องรู้ที่นี่กี่โมงไหม
ตีสอง
ใช่ตีสองก็ไม่น้องหนึ่งทุ่มน้อง
<laughs>
50 ปีเหรอ ไม่ต้องนึงเลยไลฟ์สด8 ชั่วโมง
เดี๋ยวเอารับไปซื้อ Energy Drink แบบโมนามาดื่ม
โมนาไม่กิน energy จริงแล้วตรงนี้เพราะฉะนั้น family ไหวใจโมนาไม่ใช่ไหวใจ worry โมนาก็เลยโมนาไม่กินแล้ว
แล้วโมนากินอะไรอ่ะถึงมีพลังเยอะ
โมนา กินยา energy
<laughs> หนักกว่าเดิม
<laughs> มาจาก ไม่ใช่ พี่จ๊อบไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> กินยาให้ energy ค่ะแต่ก็ให้สุขภาพดี
อืม
ใช่
พรุ่งนี้กลับกี่โมงครับเนี่ย
โอ้พูด กลับตรง how to say night time
Night time เย็น ห้าโมงเย็น4
เย็น
โมงเย็น เลขอะไรเลข
สอง โมนาคิดว่าสามสองทุ่มสามทุ่ม
สามทุ่ม
ใช่คิดว่า
อ๋อสองทุ่ม สองทุ่มโอเค สองทุ่ม
หนึ่งเหรอ หนึ่งนวมเหรอ ฮัลโหลจาลิง ให้นวมโมนานะโอลาฟ พรุ่งนี้จะใช้ทั้งหมดนวมหมดเดียวโอเค family ตัวนี้ทั้งหมด family มีนวมกี่ตัว สุดทุกคนนะวน เพลงวน
กังวล
กังวล
กังวล เป็น
กังวล
กังวล เป็นห่วง
เป็นห่วง
อืม
เป็น
เป็นห่วง means I miss you miss you take care of you เป็นห่วงพูดยังไง
โอลา โอโอลาฟเป็นห่วงโมนา ใช่ไหม ถูกต้องไหม
อืมถูกต้องครับ
Worry ให้เธอฟังเพราะฉะนั้นโมนาจำได้โอลาฟ เรียน
จะทำอะไรบางอย่างแล้วโอลาฟรู้สึกว่าแบบอันตรายนะเป็นห่วงอย่าทำเลยอืม
อ่า อ่าฮะ
อ่าแล้วกังวลก็
กังวล
กังวลก็ พอโมนาจะบินใช่ไหมจะบินก็โอลาฟก็กังวลว่าโมนาไปแล้ว ไม่ดีเลยอะไรเงี้ย เข้าใจไหม กังวล
เข้าใจนิดหน่อย แต่กังวล
ไม่นิดหน่อยแปลว่าไม่เข้าใจ
เป็นห่วงเป็นคำปกติแต่ถ้าพระพูดเป็นวงจะมีรักนิดหน่อย
เป็นห่วงจะมีรักมากกว่า
มากกว่า
เป็นห่วงมีรักมากกว่า
กังวล ปกติถ้าเพื่อนเพื่อนอะไรเกิดขึ้นจะกังวลถ้าแฟนอะไรเกิดขึ้นจะเป็นแฟนเป็นห่วงแฟน
อ่า ถ้า คำว่าเป็นห่วง กับกังวลอ่ะเป็นห่วงอาจจะ positive แต่กังวลอาจจะ negative กว่า
เป็นความ positive เหรอ
กังวลเรื่องไม่ดี ใช่กังวลเรื่องไม่ดีแบบ กังวลว่าไม่ดีกังวลคิดถึงอะไรเงี้ยว่าไม่กังวล ว่าไม่ดีอ่ะสมมติโมนาไปสอบใช่ไหมโมนาไปสอบภาษาไทยโอลาฟบอกว่าโอลาฟกังวลกลัวโมนาไม่ผ่าน
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ใช่ กังวลกลัวโมนาจะลืมโอลาฟ
ไม่ลืมเลย ไม่ลืมเลย ต้องส่ง message นะ กังวล ค่ะ อย่าพูดนิ่มนะให้ฟังหรือเปล่า
น่าดูโมนาจะได้จ
Sweden because สำหรับโมนาโมนาไม่เคยบินก็รู้สึกเหมือนกันเหมือนกัน ไกลมากแล้ว
ำไม่เคยดู แป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
นี่สวีเดนเป็นแบบนี้
ฮันเดอร์
นี่ธงสวีเดน
อ๋อ โอเคค่ะจะจำได้ละมึงกังคงขวาง
สวีเดน
อ๋อสีฟ้า สวีเดนก็เหมือนกันสีฟ้าเลย flag โอเคพูด punishment คง
นะ อันนี้เป็น
punishment พูด good night see you tomorrow ภาษาสวีเดน
อ๋อคุณโอเค
โอเค
โอเค Good natt Good natt Vi ser i morgon. Good natt ก็คือ good night Vi ser i morgon ก็คือ we see tomorrow.
You need to say my name.
We
พูดอีกที
Good night Vi ser i morgon โมนา
โอเคค่ะ。